สวัสดีครับนี่ก็อยู่กับบังเบอร์ฟิชชิ่งเช่นเคยนะครับ นี่ครับเหยื่อเป็นเหยื่อกบกบยางนะครับกบยางค่าอะไรไม่รู้ครับเป็นตัวภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออก ว่าไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยโอ้โหตีเป๊ะ ลองข้างฝั่งดูครับ เป็นนี้ครับ เปลี่ยนไม้ครับเปลี่ยนไม้วันนี้เปลี่ยนไม้ครับ นี่ครับดูแค่เหยื่อครับดูแค่เหยื่อครับ เหยื่อกำลังดีเลยครับน้ำหนักกำลังดีครับ ไกลอยู่นะครับไกลอยู่นะครับ กว่าจะกัดดูครับกว่าจะกัด กัดนะครับแต่กัดไม่โดนไม่รู้ว่ากัดหรือเปล่า เขาจะกัดแหละครับเป็นตัวเล็กตัวเล็กวิ่งตามอยู่ ใครมาวะนั่นน่ะ ไม่ใช่ มีทุกคนปลาขึ้นพอดีเลย ไม่มีค่อยมีตัวแต่ก่อนผมมาได้ผมได้อยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ ช่วงนั้นผมเคยมาใส่เบ็ดไว้อะคนรู้จักคุณรู้จักไอ้เบ็ดปักหรือเปล่าครับที่มันจะเป็นเบ็ดคันไม้ไผ่คันสั้นๆมันก็ปักไว้อะตรงฝั่งอะ นั่นแหละ แล้วก็ใส่เหยื่อเหยื่ออะไรก็ได้นะผมใช้เหยื่อเป็นเหยื่อปลาหมอนะครับ กินดีมากแล้วผมได้ไปแล้ว เหยื่อหมานผมเด็ดมา โอ้สายพันธุ์อีกแล้ว เป็นตลอดแหละสายเอ็น สายมันแบบว่าสายมันยุ่งกันนะครับ ที่ลึกๆมันจะชอบมีปลาครับแต่เราตีไม่ได้ ตรงนี้ก็พอตีได้นะวันนี้ก็ขอลาไปกับบังบูดยิ่งก็ฝากช่องด้วยนะครับ เป็นช่องเพิ่งทำใหม่ ผมเพิ่งมาสร้างใหม่นะ ก็อย่าลืมฝากช่องนะครับสวัสดีครับไปรุ่น